ก๊อดจิชวนใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าและประหยัด ตอนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องและตรวจเช็คเครื่องยนต์ตามระยะทาง การตรวจเช็คสภาพเครื่องยนต์และดูแลเป็นประจำตามคู่มือรถยนต์แต่ละรุ่นจะช่วยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้ 3-9% การปล่อยละเลยไม่ดูแลรักษาเครื่องยนต์มีผลเสียหลายด้านทำให้เครื่องยนต์มีอายุการใช้งานสั้นลงและกินน้ำมันมากขึ้นมันตรวจเช็คไส้กรองอากาศระบบระบายความร้อนเช็คหัวเทียนเสื่อมสภาพการจุดระเบิดและการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงเป็นต้นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามกำหนดรถที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามรอบระยะจะมีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันน้อยกว่ารถที่ไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเป็นเวลานานเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าและประหยัดแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ